พุทธคุณแปลว่าคุณความดีหรือคุณลักษณะ หรือคุณประโยชน์คุณธรรมของพระพุทธเจ้า อย่างละเอียดพิสดารเนี่ย ท่านจะแยกเป็นเก้าประการเรียกพุทธคุณเก้า ย่อจากเก้าให้เหลือสาม ก็คือพุทธคุณสาม ก็ได้นะ ซึ่งญาติโยมก็รู้รู้อยู่แล้วนะเราตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ย อะระหะโตนี่คือพระบริสุทธิ์คุณ สัมมาสัมพุทธัสสะเป็นพระปัญญาคุณ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระมหากรุณาคุณพระเจ้ามีความกรุณาสั่งสอนสัตว์โลกให้รู้ตาม ถึงสามสิบห้า หรือสี่สิบห้าปีนะจนท่านปรินิพพาน เพราะฉะนั้นท่าน มีพุทธคุณสามคือพระปัญญาคุณทำให้จิตใจบริสุทธิ์ พระประสิทธิคุณไม่มีความเห็นแก่ตัวและยังเห็นแก่ผู้อื่นยอมเหนื่อยยากเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นด้วย ก็เลยมีพุทธคุณสามเป็นหลัก คนที่ไม่เคยรู้พุทธศาสนาไม่เห็นพุทธรูปองค์นี้ มานั่งพินิจพิจารณานะเมื่อกี้นี้ฟังอาจารย์อาจารย์ยาไปก็ มองดูที่พระพักตร์ของพระองค์ สงบ มีเปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตา แค่ได้เห็น รูปของใครก็ไม่รู้คนหนึ่ง จิตใจก็ได้รับอิทธิพล คือความสงบ นะความสุข และความเป็นมิตร ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อันนี้เป็นอานิสงส์ของการสร้างพระนะก็ขออนุโมทนาญาติโยม เจ้าภาพที่ร่วมกันสร้าง แล้วก็คนที่ดูแลสถานที่นี้ด้วยนะอันนี้เป็นบุญใหญ่ที่เราได้ทำขึ้น ทีนี้จะศักดิ์สิทธิ์กว่านี้อีกถ้าหากว่าเราทำตัวของเราให้เป็นพุทธะ ตามพระพุทธเจ้าด้วย ก็เลยขออธิบายพุทธคุณเก้าประการเนี่ยอย่างรวบรัด เพื่อให้จบในการบรรยายครั้งเดียว อิติปิโสแปลว่า ข้าพเจ้าได้ยินมาอย่างนี้นะ พระอานนท์ท่านก็ จะนำอธิบาย พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้นนะ มีความดีอย่างไรบ้าง อันนี้พูดเป็นหมายเหตุนิดนึง ชาวพุทธเราจะไม่เรียกพุทธเจ้า ว่าสมณะโคดม โคตมะนี่เป็นโคตรของท่านนะ โคตมะแปลว่าพระอาทิตย์ ถ้าเรียกสมณะโคดมนี่คือคำเรียกที่ศาสนาอื่นหรือศาสนาอื่นเนี่ยเรียกพระพุทธเจ้าของเรา เพราะเขาไม่ได้นับถือว่าเป็นอาจารย์เขาต้องเรียกชื่อระบุชื่อ แต่ชาวพุทธเราเนี่ยเราจะไม่เรียกชื่อพระพุทธเจ้าแบบนี้ เราจะเรียกท่านว่า พระบรมศาสดา คือท่านอาจารย์ใหญ่ ศาสดาเป็นผู้สอนนะ ถ้าพูดภาษาไทยคือท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์ใหญ่ หรืออาจจะเรียกพระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือผู้มีความ เมตตากรุณาทรงจำแนกแจกธรรมสั่งสอนสัตว์โลก ทรงมีความเจริญงอกงามเผยแผ่ นะความจริง เผยแผ่แสงสว่างไปทั่ว สกลจักรวาล พระเราจะเรียกพระพุทธเจ้าของเราด้วยชื่อว่า พระบรมศาสดาบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าบ้างนะ อันนี้เป็นสำนวนที่เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้ งั้นอย่าไปเรียกว่าสมณะโคดมอย่างนั้นอย่างนี้นะนั่นเป็นคำเรียกที่ ศาสนาอื่นเขาไม่เขาไม่รู้จักแล้วก็ไม่นับถือ เขายังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าดีพอเขาก็อาจจะเรียกเพื่อระบุตัวตัวบุคคล พระพุทธเจ้าของเรานั้นมีความดีอะไรบ้างนะ อิติปิโสภควาหนึ่งอรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส นะอรหะ แปลว่าความลับ นะละหะละหะหรือหะแปลว่าความลับอะว่าไม่ ไม่มีความลับนะพระพุทธเจ้านะ พูดอย่างไร ต่อหน้าเราอย่างไรรับหลังก็เป็นอย่างนั้น พระเจ้าไม่มีหน้าไม่มีหลังไม่มีนอกไม่มีนอกไม่มีใน ไม่ใช่ว่าข้างหน้าแสดงแบบหนึ่ง มีมีหลายคนนั้นต่อหน้าเรานี่มารยาทงามมากเลย แต่ที่อยู่ส่วนตัวนี่แย่มากเลยนะความรู้ปฏิบัติความคิดใช้ไม่ได้เลย แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรงไปตรงมาต่อหน้า อยู่คนเดียว เหมือนกันหมด นี่ก็คือ ในแง่ของความบริสุทธิ์ การการบรรยายพระสงฆ์เนี่ยห่มจีวรทั้งวันทั้งคืนนะพระสงฆ์ไปนุ่งกางเกงไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าตอนเช้าแปดโมงใส่จีวร ตอนเย็นห้าโมงเย็นหมดเวลาทำงานไปแต่งชุดโยมไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ต้องเป็นพระจริงๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ทั้งกายทั้งใจทั้งนอกทั้งใน ทั้งต่อหน้าทั้งลับหลัง อันนี้ความหมายแบบในระดับศีล แต่ที่พิเศษกันนั้นคือพระพุทธเจ้าเนี่ยที่มีปัญญา รู้ความจริงของโลกนี้ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่พระเจ้าไม่รู้ไม่เข้าใจ จริงๆไม่มีความลับที่เป็น ปริศนาที่ทำให้ท่าน งุนงงสงสัยท่านแจ่มแจ้ง คำว่าอรหัง แปลว่าผู้ไม่มีความลับก็คือหนึ่ง ทรงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วทรงมีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นความจริง ข้อต่อมาสัมมาสัมพุทโธ สัมมาแปลว่าโดยชอบหรือโดยถูกต้อง สัมคำที่สองแปลว่า พร้อม พุทโธแปลว่ารู้ตื่นเบิกบาน พุทธเจ้าแปลรวมแล้วเนี่ยเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยคือเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
พี่น้องชาวหลังสวน
พุทธเจ้านี่รู้ธรรมะด้วยการศึกษาฝึกฝนตนเองสังเกตธรรมชาติ จนเข้าใจกฎธรรมชาติ
พุทธศักราช
ไม่ได้เรียนไม่ได้จำมาจากคนอื่น
เวลาแปดนาฬิกา
ไม่ได้มีครูบาอาจารย์ถ่ายทอดให้ อาจจะมีคนอื่นเคยคิดเคยพูดถึง เป็นข้อมูลบางส่วนที่ท่านศึกษามาแต่ท่านก็ยังพบว่ายังไม่ได้คำตอบที่สุดท้าย แต่พระเจ้าเนี่ยทรงค้นพบความจริงด้วยพระองค์เอง แล้วทรงสอนสัตว์โลกด้วย ถ้ารู้ด้วยพระองค์เองแล้วไม่สอนใครอันนี้เป็นปัจเจกพุทธเจ้าในรู้เองแต่ไม่สอนใคร แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยรู้ด้วยสอนด้วยเป็นพระศาสดา เรารู้ผู้ปฏิบัติตามพระเจ้าสอนเป็นสาวก อย่างเป็นพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเป็นพุทธะเหมือนกันเป็นอนุพุทธะ ผู้รู้ตามพระพุทธเจ้าเป็นพระสารีบุตรพระอานนท์เนี่ย เป็นพุทธะเหมือนกันนะแต่เป็นอนุพุทธะ หลายคนไปไปลำเลิกไปจ้วงจาบไปมองว่าพระสารีบุตรพูดพระอานนท์พูดไม่ใช่พระพุทธเจ้าพูดใช้ไม่ได้อันนี้ผิดนะ แม้จะไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เองแต่ท่านทรงรับรองไว้ ที่พระสารีบุตรตรัสไว้เนี่ยถูกต้องดีแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วท่านก็เป็นผู้รู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วยนะ ถ้าเราไม่นับถือพระสารีบุตรพระอานนท์ ก็เท่ากับเราไม่นับถือสังฆรัตนะเนี่ย คุณจะมีแค่พระพุทธกับพระธรรมเท่านั้นเหรอ สังฆรัตนะคุณไม่ไม่นับถือเหรอไม่ได้นะเพราะฉะนั้นชาวพุทธเราเนี่ย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระศาสดา มีพระอริยสงฆ์สาวก เป็นผู้เผยแผ่ธรรมะตามมา แล้วก็เผยแผ่ธรรมะอันเดียวกันด้วยนะ อันนี้คือความหมายที่สอง สัมมาสัมพุทโธ ข้อต่อมาวิชาจนะสัมปันโน วิชาแปลว่าความรู้หรือทฤษฎีนะสมัยนี้เรียกว่าทฤษฎี จรณะแปลว่าการประพฤติปฏิบัตินะให้เข้าถึงความจริงนั้น พระเจ้าเนี่ย ทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ยตรงกัน ไม่ใช่ว่าสอนทฤษฎีอย่างหนึ่ง แต่ปฏิบัติตัวปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ถึงไง เพราะฉะนั้นพระเจ้าเนี่ยรู้จริง นะ บางคนปฏิบัติได้แต่สอนคนอื่นไม่ได้ มีนะช่างบางคนเนี่ยซ่อมอะไรต่ออะไรได้แต่อธิบายวิธีทำทำเนี่ยไม่ทำไม่พูดไม่เป็น สร้างโบสถ์สร้างอะไรได้นะ แต่เขียนแบบอะไรไม่เป็น อธิบายสั่งงานไม่เป็น แต่ทำได้นะ แต่บางคนเนี่ยอธิบายสั่งงานคนอื่นทำได้หมดแต่ตัวเองเนี่ยทำไม่เป็นหรอกนะ วิจารณ์ได้หมดแต่ให้เขียนเองให้ทำเองทำไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกพวกหนึ่ง แต่พระเจ้าเนี่ยเก่งทั้งสองอย่างวิชาจรณะสัมปันโนสัมปันโนว่าถึงพร้อม ถึงพร้อมสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ เห็นไหมน่าภูมิใจไหม พระเจ้าเราเนี่ยมีความรู้นะรู้แจ้งเห็นจริงตั้งแต่ตอนเป็นพระกุมารเนี่ย เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ทรงศึกษาศิลปศาสตร์สิบแปดประการ พระเจ้านี่จบสิบแปดสาขานะ ภาษาก็ดียิงธนูก็ดี คำนวณก็ดีอะไรเนี่ย เรียนมาแล้วบริหารต่างๆเนี่ยเรียนหมดเพื่อจะได้มาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย รู้หมด กฎหมายประเพณีต่างๆทรงอภิเษกตอนอายุสิบหกปีอยู่พรรษา เตรียมตัว ถึงสิบสามปีนะ จนอายุยี่สิบเก้าท่านก็ออกบวชเพราะท่านเห็นเทวทูตสี่ คนเกิดคนแก่คนเจ็บและนักบวช ท่านก็เกิดความคิดว่าเออ ถ้าเราครองราชย์ไปเนี่ยเหมือนพ่อเราเนี่ย พ่อเราก็มีการแก่มีการเจ็บ มีความทุกข์มีความกังวลใช่ไหม มันไม่ใช่การเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระจักรพรรดิมันไม่ได้เอาชนะทุกข์ได้อะท่านเห็นนะ เราทุกคนก็มีถ้าเรามีอย่างท่านเนี่ยเราไม่คิดอย่างนี้หรอกเราก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปเรื่อยใช่ไหมว่ามีเงินมากขนาดนั้นแล้วมีสนมมากขนาดนั้นแล้ว แต่พระองค์เห็นแล้วนึกถึงความจริงของชีวิต เราต้องออกหาความจริงที่จะดับทุกข์ของเราและดับทุกข์ของคนทั้งหลายได้ ทรงเสียสละนะ พันวันที่เสด็จออกมาพิเศษกรมคือออกบวชเนี่ย ท่านเห็น นะพระนางพิมพาเห็นพระราหุล แต่ไม่เข้ามาอุ้มนะ ตัดใจออกบวชนะ ท่านอาจารย์พระเคยเขียนเป็นหนังสือไว้ที่มหาพิเศษกรม เกียรติคุณของพระพุทธเจ้าโอ้โหอ่านแล้วประทับใจมากเลย ท่านออกบวชไม่ยันถูกขับไล่ไสส่ง หรือหลงผิดนะ แต่ออกบวชเพราะว่าปรารภว่าเราจะต้องหาทางพ้นทุกข์ให้ได้ มิฉะนั้นแล้ว ที่เขาเป็นเป็นกันมาเนี่ย มันเป็นมานานแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านก็ลง ออกเสวงหา หนทาง ไปทดลองปฏิบัติทุกอย่างที่เขาว่าดีอ่ะหกปีนะ จากอายุยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้าอย่างที่ดู อดอาหารก็เคยอดอดจนสลบไปอ่ะนะ ไปไปอยู่ป่าช้าก็เคยอยู่ อยู่เงียบไม่พูดกับใครอยู่คนเดียวก็เคยอยู่เคยทำทุกอย่าง ฝึกสมาธิจนกระทั่ง ได้ฌานสูงสุดก็เคยทำแต่มันไม่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์อ่ะท่านบอกพอออกจากสมาธิคนเราต้องกินต้องต้องต้องใช้ชีวิต เรานั่งสมาธิอย่างมากก็เจ็ดวันเราก็ต้องออกจากสมาธิแล้วนะ ร่างกายต้องการอาหารต้องการการเคลื่อนไหวบ้าง ออกมาก็ยังมีกิเลสอยู่นะ ตอนในสมาธิไม่ไม่ไม่คิดอะไรไม่รู้สึกอะไรได้ แต่ออกมาก็จึงเจอปัญหาเจอความทุกข์แบบเดิม และอาจจะรุนแรงกว่าเดิมก็ได้เพราะว่ามันมีกำลังจิตแรงขึ้นนะ ถ้าจิตมีความโลภมีความโกรธมีความหลง ก็จะยึดมั่นถือมั่นมากขึ้นแล้วก็ ทำอะไรได้มากกว่าเดิม นั้นท่านก็พบว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์อะ ทรงออกมาแสวงหาเองแล้วก็ตรัสรู้ใต้ต้นโพในคืนวันเพ็ญเดือนหก พรรษาที่สามสิบห้า นี่เล่าเล่าประกอบเหตุการณ์ในครั้งพุทธกาล ที่ในในศาสนา พุทธมหายานนะในบางเคยคุยกับท่านอาจารย์โกวิทเขมานันทะ ตอนนั้นกลับจากอเมริกา ปีห้าหนึ่งมาพบท่านท่านยังท่านยังอยู่ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าในมหากาพย์พุทธจริต ของฝ่ายมหายานเนี่ย เขามีบางอย่างไม่เหมือนของเรานะ ก็ปรากฏในพรรษาที่เจ็ดพระเจ้าไปเทศโปรดพุทธมารดาซึ่งไปเกิดใหม่ เป็นเทพบุตรอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็มาฟังธรรมที่ในสวรรค์ชั้นดุสิต มาฟังธรรมที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พุทธมารดาก็ถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านไม่รู้เหรอว่าการที่ ไปทรมานตนเนี่ย มันไม่ใช่ทางหลุดพ้นน่ะที่ทำอยู่ได้ตั้งหกปีเกือบตายอ่ะ ท่านตอบว่ายังไง ทำไมท่านจะไม่รู้ แต่ท่านต้องทำ เพื่อให้ชาวโลกได้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเราเนี่ยรู้จริงผ่านประสบการณ์จริงมาทุกอย่าง เป็นเจ้าชายสุขสบายเหลือเกินในพระราชวังก็ผ่านมาแล้วและกามสุขนี่ก็พบมาแล้ว ทุกทรมานทั้งกายทั้งใจท่านก็ทำมาแล้วตั้งหกปี เราจะสอนคนอื่นได้เนี่ยเราต้องรู้จริงแล้วมีประสบการณ์ใช่ไหม เป็นเฒ่าแก่เนี่ยถ้าเป็นลูกน้องมาก่อนมันจะสอนลูกน้องได้ดี เพราะเข้าใจลูกน้องมีปัญหาอะไรต้องแก้ปัญหายังไงเพราะดึงผ่านมาแล้ว งั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองทั้งที่เป็นการลองผิดลองถูก มีดรคำเป็นอาจารย์เนาะแต่ คำผิดคำถูก เพราะไม่มีไม่มีคนรู้ทางตอนนั้นจริงๆแต่ท่านก็ตอบพุทธมารดาบอกว่าเนี่ย ต้องทำ เพื่อจะได้สอนสัตว์โลกให้รู้ตามไง ถ้าท่านเป็นเจ้าชายมาถึงออกบวชปุ๊บสอนธรรมะ คนมันก็ปรามาสว่าโอ้ไม่เคยมีครอบครัวไม่เคยมีลูกไม่เคยมีเมียไม่เคยลำบาก พูดอะไรก็ได้ ใครก็จะเชื่อเห็นไหม พระพุทธเจ้าเนี่ยมีวิชานะสัมปันโน รู้รู้ทางทฤษฎีและปฏิบัตินะ ผ่านพ้นปัญหาชีวิตหนักกว่าเราอีกอะนะ ของเรานี่แค่เป็นหนี้เป็นสินนิดหน่อยนะ ผู้ชายที่โดนขับไล่ออกมา โดน เล่นงานหลายๆอย่างโดนปองร้ายต่างๆนะ นั้นท่านก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้นะ ต่อไปสุขโต สุขโตนี่โดนนึกถึงคำว่าสุคติใช่ไหม เราพูดไปแล้วได้ดี ไปสู่สุคติที่อยู่ที่ดีทางไปที่ดี สุขแปลว่าดีงามง่ายคติก็จะทางไปนะไปเจอสิ่งที่ดีสู่สู่สิ่งที่ดีพอลงเป็นสุคโตเป็นบุคคลนะลงโอปัจจัยก็ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีนี่หมายความว่าหนึ่งพุทธเจ้าเนี่ย ท่านไปพบแต่สิ่งที่ดี อันนี้แปลแบบง่ายๆนะไปดีและตอนท่านไปท่านไม่ทิ้งปัญหาอะไรไว้เลยอ่ะพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้มาสร้างปัญหาไม่ได้ทิ้งปัญหาวุ่นวายให้คนอื่นต้องตามแก้นะไม่มีเลย ถ้าโยมจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกเนี้ย เดินตามพระพุทธเจ้า อย่าสร้างปัญหา อะไรทิ้งไว้ ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางทีเรากินอยู่กินอยู่ไม่ถูกต้องสร้างปัญหาทิ้งไว้ เราสร้างหนี้สินทิ้งไว้ลูกหลานลำบาก สร้างกรณีพิพาททะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยต้องมาแก้ปัญหาที่หลัง พระเจ้าไม่เคยมีเวรมีภัยกับใครเลยเห็นไหม ฉะนั้นท่านไปดี ไปพบแต่สิ่งที่ดี นำพวกเราพาไปพบแต่สิ่งที่ดี และไม่เคยมีปัญหาอะไรทิ้งไว้เลย ใช้ชีวิตเป็นชาวพุทธเนี่ยมันเป็นชีวิตที่งดงาม นะ เป็นชีวิตที่น่าชื่นใจ ที่อาตมาก็ได้เกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งก็เคยจำพรรษาพรรษาที่สองในปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า ที่วัดป่าสุกโตจังหวัดชัยภูมิ <laughs> เนี่ย วัดนี้ที่วัดป่าสุกโตนะ ถามหลวงพ่อคำเขียน หลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโน เจ้าว่าแต่ท่านเป็นพระที่ดีมากน่านับถือ เป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่อาตมานับถือ ถามหลวงพ่อว่า นั่งรถทัวร์นี่หลวงพ่อ บริกรรมอะไรอ่ะ เดี๋ยวส่วนใหญ่คนไทยบริกรรมพุทโธพุทโธ บริกรรมสัมมาอรหังไงบางสำนักก็ใช้กับบริกรรมแบบเนี้ยสัมมาอรหังที่มาเคยอธิบายไปแล้วอรหังว่าเป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลส สัมมาแล้วถูกต้องดีงามตรัสรู้ ถูกต้องดีงามทีนี้ หลวงพ่อเนี่ยบอกภาวนาสุขโตเลยเดินทางไกลอ่ะ นั่งรถทัวร์ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะ <laughs> เออหลวงพ่อท่านก็พูดสอนดีนะ เราจะเดินทางใช่ไหมขอให้การเดินทางเราสู่สุคติหรือไปแล้วไม่มีปัญหา ชนกับใครไม่มีปัญหาอะไรกับใคร ภาวนาสุขโตสุขโตตลอดทางไป เออก็เป็นคำขวัญที่ดีเป็นพุทธคุณข้อหนึ่งที่คนบางคนไม่เคยคิดไม่เคยรู้นะ อันเนี้ยคนขับรถเนี่ย ขับรถมีสตินะ พาคนโดยสารไปสู่ ปลายทางให้เรียบร้อย เดือนเมษายนที่ผ่านมาคุณโยมฟังข่าวเศร้าใจไหม นะรถลงจากภูเขา เบรกเสีย บอกว่าเบรกไม่อยู่ชนกัน ตายหกเป็นเกือบสิบศพ บาดเจ็บอีกเป็นสิบ หรือว่าเนี่ย รถไปจอดท้ายรถบรรทุกถูกอัดก๊อปปี้ทั้งครอบครัวแปดศพ เพิ่งเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ขับรถราคาสามสิบสี่ล้านรถเบนซ์รถเฟอร์รารี่ชนกันไฟไหม้ไฟไหม้ลุกท่วมตายอีกอะนะ อุบัติเหตุรถแพงรถถูกไม่เลือกอะนะรถส่วนตัวรถใหญ่รถเล็กไม่เลือกเลย สำคัญที่คนขับยังมีสติไหม ถ้ามีสติระมัดระวังแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะคิดเรื่องความถูกต้องดีงามก็จะไม่เกิดปัญหา แต่แม้แม้กระนั้นก็ตามนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่หัวหินเครื่องบินตกเห็นไหม อาตมาฟังข่าวเรื่องเครื่องบินตกนักบินครูฝึก วิศวกรที่ไปตกเครื่องนี้เจ็ดเจ็ดคนเสียชีวิตหมดเลยนะ แต่ฟังแล้วเรานึกถึงเลยว่าโอ้ท่านเสียสละ พอรู้ว่าเครื่องบินต้องตกแน่นอนเนี่ย จะมีใครอยากขึ้นมาเครื่องบินที่จะตกอ่ะนะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะต้องเจอชะตากรรมเนี้ย ก็จะมาลองเครื่อง แต่ท่านบินลงทะเลเพราะอะไร เพราะถ้าเครื่องตกบนบนพื้นบนถนนตกเข้าชุมชนโรงเรียนเนี้ยตลาดเนี้ยคนตายเป็นร้อย เพราะว่าเครื่องบินมีมีน้ำมันมีอะไรทุกอย่าง งั้นท่านมุ่งลงทะเลเลยลงทะเลได้แค่ร้อยกว่าเมตรก็จมน้ำตกนะหัวดิ่งลงมา ก็แสดงว่า รู้แล้วต้องตายแน่หรือต้องประสบเหตุร้าย พยายามบรรเทาบรรเทา เบาบางลง เสียสละตัวเองนะ อาตมาก็ชื่นชม นะใจหนึ่งก็เสียดายใจหนึ่งก็ น่าเป็นห่วง แต่อันหนึ่งก็นึกชื่นชมว่า ท่านมีจิตวิญญาณ รักเพื่อนมนุษย์ รัก ประชาชนว่าไม่อยากให้มีอันตราย พระพุทธเจ้าของเรานะกลับมาที่พุทธคุณเนี่ย เป็นตัวอย่างนะที่ไม่สร้างปัญหาอะไรทิ้งไว้เลยนะสุกโต อ่ะข้อต่อมานะฝนลงเม็ดแล้วโลกาวิทู โลกาวิทูแปลว่าผู้รู้แจ้งโลก ผู้รู้แจ้งโลกเนี่ยโลกมีสามสามโลกด้วยกันโยมบางคนไม่รู้จักนะ รู้จักแต่โลกมนุษย์ที่เราเดินไปเดินมานี่แหละ โลกอันเนี้ย เป็นโลกทางภูมิศาสตร์มีเกาะแก่งมีทะเลมีแผ่นดินมีภูเขา ตอนนี้เราพิสูจน์ว่ามันมีอยู่แค่โลกเดียวที่มีมนุษย์อยู่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ แต่ทางดาราศาสตร์ก็พยายามศึกษาว่าดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ดวงอื่นมีไหมในจักรวาลเนี้ยอาจจะมีก็ได้ เพราะเรายังไปไม่ถึง แต่เท่าที่เรารับรู้ตอนนี้มีโลกมนุษย์โลก ดาวนพเคราะห์ดวงนี้ที่เรียกว่า Earth เนี่ย the Earth เนี่ยอยู่ที่เดียวอ่ะที่มีชีวิตอยู่อ่ะนะมีความเจริญ อันนี้คือโลกที่หนึ่งนะ โลกที่สองโลกะเนี่ยจะหมายถึงสังคม สังคมหรือความเป็นอยู่ร่วมกัน ที่ภาษาไทยเรียกว่าโลกปัจจุบัน โลกในอดีต โลกตะวันตกโลกตะวันออกหมายถึงวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันเนี่ย โลกในความหมายเนี้ยนะภาษาบาลีเรียกว่าสัตว์โลกโลกคือหมู่สัตว์ พระพุทธเจ้าก็รู้จักนะ โลกที่หนึ่งคือโลกทางแผ่นดินภูมิศาสตร์โลกที่สองโลกคือสังคม โลกที่สามสำคัญกว่าสำคัญที่สุดเลย เรียกว่าสังขารโลก คือโลกในใจของเราคน ทุกคนมีโลกส่วนตัว เนี่ยนั่งในที่นี้สามสิบคนเนี่ย คิดคนละอย่าง แต่มาพูดว่าพุทโธขึ้นมานึกไปคนละอย่างเลย ได้กลิ่นธูปบางคนนึกถึงงานศพบางคนนึกถึง ห้องพักนั่งสมาธินะ เพราะเรามีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน โลกของเราก็คือสิ่งที่เราเอาในอดีตที่เราเคยเจอมามาบวกกับที่เราเจอตอนนี้ แล้วเราก็คิดล่วงหน้าว่าเป็นนั้นเป็นนี่เกิดความกลัวเกิดความชอบเกิดความชังถูกปะ มนุษย์เราเนี่ยไม่รู้จักโลกที่สามคือโลกในใจเราโลกส่วนตัวซึ่งทุกคนไม่เหมือนกันนานาจิตตัง แล้วเราดันไปเข้าใจว่าโลกนี้มีโลกเดียว คนอื่นต้องคิดเหมือนเราเรารู้สึกยังไงคนต้องคิดอย่างเรารู้สึกอย่างเรามันก็เลยทะเลาะกันขัดแย้งกันเนี่ย เราอยากครอบครองเราต้องได้ไม่คิดถึงคนอื่นเลยเขาคิดอะไรบ้างเขารู้สึกไงบ้าง เขาอยากให้เราครอบครองไหม เขามีความสุขเขามีความทุกข์ไหมเราไม่เคยคิดถึงอะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้แจ้งโลกในความหมายที่สามนี้ว่า ใจท่านท่านก็รู้หมดแก้ไขปรับปรุงจนพ้นทุกข์ได้ใจของลูกศิษย์ใจของลูกน้องใจของ ชาวบ้านใจของสัตว์โลกหมาแมวท่านก็รู้ รักสุขเกลียดทุกข์ยังไง ท่านก็พยายามช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อแนะนำ ด้วยความหวังดี หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยนะท่านพูดอะไรเนี่ยอาตมาชอบฟังแล้วมาคิด มีครั้งหนึ่งหลวงพ่อบอกว่าเนี่ยหนังสือพิมพ์ลง ทุกคนแผ่เมตตา สัตว์โลกทั้งหลาย รักสุขเกลียดทุกข์ ด้วยกันทั้งสิ้น แต่ก็หัวเราะ ปากก็ว่ารักสุขเกลียดทุกข์อะ แต่พฤติกรรมอะตรงกันข้ามเลยใช่ไหม อยากมีความสุขต้องปฏิบัติธรรมใช่ไหม ผู้ทำต้องอยู่เป็นสุขไงธรรมจารีสุขขังเสติ พอให้ไปวัดไปปฏิบัติธรรมกันไปไหม ไม่ไปชวนสิบมาหนึ่งคนสองคนเองอะ เมื่อคุณไม่ปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจไม่เข้าวัดไม่สนใจธรรมะคุณจะมีความสุขได้ยังไงอะ คุณจะมีแต่ความสุขสนานตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ตามมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ตามมาด้วยหนี้สิน ตามมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บตามมาด้วยปัญหาสารพัดใช่ไหม งั้นคุณบอกว่าคุณ รักสุขเนี่ยไม่ได้รักจริงอ่ะ พอบอกความสุขที่แท้จริงให้ไม่ทำ บอกว่าเกลียดทุกข์คนเรามีความทุกข์เพราะกิเลสใช่ไหมความโลภความโกรธความหลง มีใครบ้างพยายามจะลดความโลภ กำจัดความโกรธความโลภความหลงไม่มี ก็เมื่อคุณยังรัก ที่จะ บำรุงเลี้ยงความโลภความโกรธความหลงมันก็กัดเอา ถูกป่ะ ไหนว่าเกลียดทุกข์ไง เกลียดตัวเลี้ยงเลี้ยงกิเลสไว้มันก็กัดเราเนี่ย เราเนี่ยพูดอย่างทำอย่างหนึ่งเนี่ยท่านท่านท่านถึงบอกว่า คนเนี้ยปากไม่ตรงกับใจนะ พูดอะไรไม่คิดเลยใช่ไหม ข้าพเจ้ารักสุขเกลียดทุกข์เนี่ยเราพูดได้ตามความตามธรรมเนียมหรืออาจจะรู้สึกนั้นเป็นบางครั้ง แต่ดูพฤติกรรมของเราความจริงใจของเราเนี่ยไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ ชวนไปวัดไปไปฟังธรรมไป เมื่อยขบนิดหน่อยไม่เอาแล้วนะ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าตอนพูด พูดได้นะ ตอนนั่งสมาธิไปสิบนาทียี่สิบนาทีเมื่อยแล้วนะขยับแล้วนะเห็นไหม เพราะฉะนั้น ต้องดูไปนานๆคนเราเนี่ยพฤติกรรมหรือความจริงใจต้องใช้เวลาพิสูจน์ หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน นะ นะกระแสน้ำพิสูจน์ปลา นะกาลเวลาพิสูจน์คนจริงไหม ถ้าเราเจออุปสรรคเราต้องต้านทวนกระแสมากๆเราจะเปลี่ยนไหมอาจารย์มหาจยาท่านไม่เปลี่ยนนะ กำลังชื่นชมเลยโอ้หาพระหาพระแบบนี้ยากนะ แล้วท่านเป็นกำลังใจของพระรุ่นใหม่นะจะมาบวชหลังท่านแต่ตอนนี้สี่สิบพรรษา จะมาคุยคุยกับพระที่มาบวชตอนหลังนะบอกโอ้เนี่ยท่านบวชได้สิบพรรษาแล้วเนี่ย ผมดูอาจารย์เป็นตัวอย่างนะ ท่านไม่รู้จักอาตมา คนอย่างเราเนี่ยอยู่เฉยๆก็มีประโยชน์อะ มีพระรุ่นใหม่หลายรูปเลยท่านมาเห็นเราสมัยก่อนทำงานเยอะแยะเลย เรายังอยู่ได้ไม่สึก เราไม่ต้องไปวิ่งเต้นเป็นนู่นเป็นนี่เออท่านก็มั่นใจว่าที่ท่านทำอยู่กับชาวบ้านอยู่ในชนบทจะถูกแล้ว เราอยู่คนยากคนจนอยู่คนเล็กคนน้อยเนี่ยดีแล้วมีพระที่เก่งกว่าเราดีกว่าเราอยู่ ว่าก็มีรุ่นพี่หลายรูปนะพระไพศาลมีพระอาจารย์หลายรูปที่ท่าน ทำงานหนัก เราติดตามเราช่วยเหลือท่านเราดูแล เราใจใส่เราก็ได้ตัวอย่างที่ดีและที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ท่านก็เลยทำตามพระพุทธเจ้าทุกอย่างเลยนะ พระพุทธเจ้าก็รู้แจ้งโลกในความหมายนี้คุณโยมเข้าใจหรือยัง โลกธรรมชาติท่านก็รู้จัก โลกคือสังคมท่านก็รู้จัก และโลกคือตัวเองอ่ะจิตใจอ่ะท่านก็รู้จักแล้วท่านเอาชนะโลกด้วยชนะโลกไม่ใช่ไปชนะคนอื่นนะ ต้องชนะใจตัวเองก่อน พอเราชนะใจตัวเองแล้วจะชนะใจคนอื่นด้วย ชนะแม้กระทั่งความตายอ่ะนะเออท่านพูดถึงขนาดนี้นะ ธรรมะเพื่อชัยชนะในชีวิตมีอยู่สี่ข้อนะ สัจจะ ความจริงอ่ะ นะ ถ้าเรารู้ความจริงของธรรมชาติ จะไม่มีความกลัว จะไม่เห็นแก่ตัว แล้วเมื่อเราชนะความเห็นแก่ตัวได้ คนอื่นที่เห็นเรา เขาก็ทำตามนี่ ชนะใจเขาด้วย แล้วเมื่อความตายมาถึง ไม่พรั่นพรึงไม่หวาดกลัวไม่ทุรนทุราย ไม่ขอต่อรองขอต่ออายุหน่อยไม่มีอ่ะ ถ้าบุญธาตุทำบุญล้ออายุอ่ะตอนอายุหกสิบปีที่สวนโมกอ่ะ ท่านไม่ได้ต่ออายุท่านล้ออายุ ล้ออายุอยู่อยู่ยี่สิบสี่ปี จนได้อายุแปดสิบสี่ปีท่านประกาศเลิกอายุ <laughs> เขาบอกตอนอายุแปดสิบปีเนี่ยมีคนมาเลี้ยงฉลองเยอะเลย จัดโรงทานกันวัดเต็มไปด้วยแมลงวัน ท่านบอกไม่ใช่แล้ว ถ้าพระเจ้าเสด็จมาสวนโมกเนี่ยต้องมาด่าไอ้พระพุทธเจ้าบ้าไอ้ไอ้พระพุทธทาสบ้าท่านพูดเองนะไม่ใช่อาตมาพูด <laughs> ท่านด่าตัวท่านเองว่าปล่อยลูกศิษย์ทำอย่างนี้ไม่ได้ ก็เลยประกาศจากนี้ไปจะเลิกอายุแล้วอายุไม่มีความหมายกับเรา เราไม่ได้อยู่แบบเป็นคนเด็กไม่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 ได้อยู่เป็นคนแก่แล้ว โยมก็ควรจะเลิกอายุด้วยใช่ไหม การเลิกอายุเนี่ยมันมันแสดงถึงความที่หลุดพ้นจากการยึดติด ถ้าเราไปติดอายุ เราเป็นผู้ใหญ่เราก็เคืองผู้น้อยนะ เป็นเด็กพูดสอนได้ยังไง เป็นเด็กไม่มีความเคารพไม่มีสมาคารวะไปดูเด็กอีก พอเราเป็นเด็กเราทำอะไรพูดไปผู้ใหญ่ก็ไม่ฟังเราน้อยใจอีก